สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้ลาวยังบ่มีเส้นทางรถไฟภายในประเทศ แต่ว่าเรื่องนี้กำลังสิเปลี่ยนไป รถไฟแห่งชาติลาวสายแรกกำลังสิเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมปี สองห้าหกสี่ นี้ รถไฟสายนี้ถ้าเว้าให้ถูกคือเป็นรถไฟความเร็วปานกลาง แต่หลายคนก็ฮ้องว่ารถไฟความเร็วสูง นั้นก็บ่ผิดปานใดดอก สิบอกว่าปานกลางแต่ความเร็วสูงสุดก็ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพู้นเด้อครับ รถไฟสิเชื่อมจีนลาวคุนหมิงเวียงจันทน์ ความยาว สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร จากบ่อเต็นชายแดนของลาวกับจีนไปหานครหลวงเวียงจันทน์ ด้วยความที่ว่าต้องผ่านพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นภูเขา เลยต้องผ่านสะพาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ่อน อุโมงค์อีก เจ็ดสิบสอง บ่อน นั่นก็เว้าได้ว่าหลายโพดหลายโพ แล้วตอนสร้างทางก็ยังต้องผ่านพื้นที่ทุ่นระเบิดที่ยังบ่ระเบิดอีก เพื่อสิสร้างแล้วก็บ่แม่นธรรมดาครับ รถไฟสิแล่นผ่าน ยี่สิบเอ็ด สถานีจากชายแดนลาว จนฮอดเวียงจันทน์ แล้วยังมีแผนเพิ่มเติมอีก สิบสอง สถานีสำหรับการพัฒนาในอนาคต โครงการนี้มูลค่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท เป็นการร่วมลงทุนของลาวกับจีน ลาวลงทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทิงวัสดุอุปกรณ์ผู้ควบคุมโครงการวิศวกรสิมาจากจีนทั้งเบิด แต่แรงงานบางส่วนสิใช้แรงงานลาว รถไฟสิขนส่งทั้งคนแล้วก็ยังขนส่งสินค้านำ ค่าโดยสารจากเวียงจันทน์ไปบ่อเต็นก็ ห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น สิ่งที่สิตามมาก็คือความเจริญของพื้นที่รอบๆสถานีรถไฟ นักท่องเที่ยวจากจีนก็จะมาเที่ยวหลายขึ้น สินค้าลาวสิส่งไปจีนก็ง่ายขึ้น ในทางกลับกัน คนลาวก็สิไปเที่ยวจีนง่ายขึ้น สินค้าจีนก็เข้ามาลาวได้ง่ายขึ้นคือกัน นี่สิเป็นส่วนสำคัญที่สินำพาเศรษฐกิจลาวไปข้างหน้าอีกส่วนหนึ่ง ข้ามมาเบิ่งที่ฝั่งไทย โครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่ง กรุงเทพโคราชระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร มูลค่ารวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท อันนี้เว้าได้ว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงแท้ๆ คือทำความเร็วสูงสุดได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ไปไสมาไสเลย สร้างได้เพียง สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ที่เปลี่ยนแบบนี้ก็มีเหตุผลอยู่ ไทยต้องให้จีนถ่ายทอดเทคโนโลยีให้อยู่ในช่วงเรียนรู้ก็เลยช้าเป็นธรรมดา พอเรียนรู้จากระยะ สามจุดห้า กิโลเมตรนี้แล้ว การก่อสร้างระยะต่อไปก็สิเร็วขึ้น ผู้ควบคุมโครงการวิศวกรแรงงานวัสดุอุปกรณ์สิเป็นคนไทยของไทยทั้งเบิด บ่อนนี้ที่ไทยต่างจากลาว พอสร้างเสร็จระยะแรกก็สิสร้างระยะที่สองโคราชหนองคายต่อ แล้วสุดท้ายก็สิไปต่อกับรถไฟของลาวที่เวียงจันทน์ พอฮอดตอนนั้นแล้ว พี่น้องไทยลาวก็สิไปมาหาสู่กันได้ง่ายขึ้น สินค้าสองประเทศก็สิกระจายหากันได้ง่ายขึ้น ความสัมพันธ์พี่น้องก็สิแน่นแฟ้นขึ้น ก็หวังว่าสิเป็นแบบนั้นเนาะ